วิ่งหอบเลยครับ แม่บ้านคว้าคันตีเหยื่อปลอมของผม มาตีเล่นซ้ายซ้ายยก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 ไว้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  โอ้โหดูไซส์ ยังไง ปลาช่อนตัวแรกในชีวิต โอ้โหไซส์โลครับโลกว่าครับตัวนี้ แน่นอนจริงๆ โอ้ยวิ่ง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  ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องไปนึงกำลังสวยเลย
โอ้เจ้า
นี่ครับผมฝีมือผบครับ วิ่งหอบมาเลยหน้าตาตื่น วิ่งเอาปลาให้ผบ นี่ครับ ผลงานปลารวมวันนี้ นี่ครับ
อ่ะ
ปลาช่อนนี่มีอยู่สามตัว ฝีมือผบล้วนๆเลยครับผม ดูไซส์นะครับ โลกว่าครับผม แต่ละตัว สวัสดีครับนะ วันนี้เอ่อเราก็เป็นวันหยุดนะครับก็มีเวลามาซ้ำหมายเดิมครับผม วันนี้ก็ออกมาสายหน่อยครับออกมาก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับ นี่ครับผม สลิดตัวแรกครับ
อืม โชว์กล้องด้วย เอามาทางนี้ดิ เออ อืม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 ใจเย็นใจเย็น ดูน้อง น้องมาแห้นเนี่ยนะจะมาแทะทำไมเนี่ย น้องจะแห้นทั่วที่ทั่วแดนไม่ได้นะลูก ดู เนี่ย แทะกางกงกางเกงแทะเสื้อผ้าแทะไปหมดเลย ทำเป็นฝูงเลย อยู่ปากบนเลย
ดิ้นอีกแล้วนิ่งๆ วิ่งหอบเลยครับ แม่บ้านคว้าคันตีเหยื่อปลอมของผม มาตีเล่น
ยกขึ้นมาอ้วนยกขึ้นมายกขึ้นมายกยกไปพ้นน้ำเลยอ้วนยกเลยซ้ายซ้ายยกยกยกไปไปไปโอ้โหดูไซส์ มันจะหลุดไหม ไม่หลุดไม่หลุด ยังไง ปลาช่อนตัวแรกในชีวิต โอ้โหไซส์โลครับโลกว่าครับตัวนี้แน่นอนจริงๆหอบเลยครับ นี่ครับปลาตัวแรกของแม่บ้านครับ ผบ แน่นอนจริงๆวันนี้
นี่ครับผม
มาแล้ว
ลงมาต่อนะครับหลุมสั้นๆครับระยะนี้ ปลาระแวงต้องหย่อนลึกหน่อยนะครับผม นี่ปลากิมให้ออกก่อนด้านบนมันจะเป็นปลากิมจะเยอะครับ นี่ครับ ครับผม มาแล้ว เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือหาที่กำบังตัวแล้วก็ถ้าปลาระแวงเราก็หย่อนลึกนิดนึงนะครับผม โอ้โห หลุดครับ น่าเสียดายมากแต้มนี้หลุดบ่อยๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับสำหรับตกสลิด เพราะว่ามันมีผลอย่างมากเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นปลาตัวใหญ่แล้วปลาจะเข้าช้ามากเลยปลาจะระแวง อืม โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ป๊าบเห็นไหมเนี่ย เอ้ย ดังดังดัง นี่ครับผม ไซส์ตัวนี้โตๆเลยครับ มาอีกแล้วครับท่าน
มาอีกแล้วครับท่าน
มาอีกแล้วครับท่าน มาอีกแล้วครับ สวยๆมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วโอ้โหกินจัดจริงๆช่วงนี้ ฮอตจริงๆหลังจาก โอ้โหกินนิ่งกินนิ่ง โอ้โหโคตรปลาหมอเอีย ผม หมอยักษ์ โอ้ย นี่ครับผม หมอยักษ์ครับ ใหญ่ๆเลย โอ้ยวิ่ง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  ตอนนี้ผบ.ทำงาน แน่นอนจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องไปนึง
อ่ะเดินละ
วันนี้ผบ.หมานนะครับผม ไซส์กำลังสวยเลย
โอ้เจ้า
นี่ครับผมฝีมือผบ.ครับ วิ่งหอบมาเลยหน้าตาตื่น วิ่งเอาปลาให้ผบ.
ยื่นไหน
ปลายางครับปลายาง เต็มปากเต็มคำ เอาอีกแล้วผบ.อีกแล้ววันนี้ ยกเลย ตัวใหญ่เอ็นใหญ่ ยกเลยก็เก็บคันอีก ก้มคันอีกเก็บเก็บคันอีก เก็บเก็บคันก้มคันอีก ยกจับสายยกมา ยกเลย ไอ้ยะ เออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปลากันเก็บปลากัน
หลุดเกือบ
ฝีมือผบนะครับวันนี้ ไม่ธรรมดาครับวันนี้ครั้งแรกในชีวิตที่ผบตกปลาช่อนครับ
ตัวบอกด้วย
ตัวที่สามแล้ววันนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับหกหกโมงแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ววันนี้ครับเพียงพอแล้ว วันนี้เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวผมจะไปสรุปปลารวมอีกทีนะครับผม ปลาไปเก็บก่อนครับ ก็วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็หกโมงเย็นละ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผลงานปลารวมกันนะครับผม นี่ครับ ผลงานปลารวมวันนี้ นี่ครับ
อ่ะ
ปลาช่อนนี่มีอยู่สามตัว ฝีมือผบล้วนๆเลยครับผม ดูไซส์นะครับ โลกว่าครับผม แต่ละตัว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่อง Nakok Fishing ครับผม ขอบคุณครับ
เออ